ฟิตติ้งแล้ว ทุกอณูฤทัย คู่จิ้นลมพัดหวน เคมีร้อยล้าน เคยประกบคู่กันมาแล้วและในละครสัมปทานหัวใจ ในบทคู่รองที่เคมีดีงามไม่แพ้พระนางสำหรับจิณณ์ จิณณะ และฮาน่า ลีวิส ล่าสุดคู่นี้ก็หวนกลับมาจับคู่กันอีกครั้ง คราวนี้พาดชั้นเป็นพระเอกนางเอกของเรื่องในละครใหม่ของช่อง 7 ทุกอณูฤทัย ของค่ายมุมใหม่จัดให้ฟิตติ้งกันเป็นที่เรียบร้อย เคมียังดีเช่นเคย โดยนอกจากจิณและฮาน่าแล้วยังร่วมด้วยเวล ดิษฐกร ฝ้ายสุภาภรณ์ และนักแสดงอีกคับขัน สำหรับทุกอณูฤทัย เล่าเรื่องราวเมื่อการแต่งงานกับผู้ต้องสงสัยคือฉากบังหน้าภารกิจสืบสวนคดีลับ จึงกลับกลายเป็นภารกิจรักโดยไม่รู้ตัว ติดตามได้เร็วๆนี้ทางช่อง 7 HD